สูบ่ต้องเถียงกัน แอนนาไหทองคำเหลืออด ลั่น คลิปครบทุกคำพูดฟังในศาล ทุกคำพูดฟังในศาลนะครับ แอนนาภรรยาประจักษ์ชัยไหทองคำครับ เหลืออด โพสต์ลั่น คลิปครบทุกคำพูด ล่าสุดครับโพสต์หายไปแล้ว จากกรณีทั้งโมแฟนเก่าบอสอดีตแดนเซอร์ลำไยไหทองคำและบอสครับ ต่างก็โต้ตอบกันวุ่นวายกลางรายการดังครับ ถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ และโยงใยกับลำไย โดยต่างก็พูดไม่ตรงกันนั้น ด้านสอใหญ่ไหทองคำครับ แอนนาไหทองคำภรรยาของนายห้างประจักษ์ชัย ได้เคลื่อนไหว โพสต์ข้อความแซบก่อนลบโพสต์ไปแล้วนั้นว่า แม่ก็มีคลิปนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบ ครบทุกถ้อยคำ จะให้ฟังตอนนี้ดี หรือเก็บไว้เป็นหลักฐานในชั้นศาลดีนะ ติดตามไว้นะ อาจมีตัวอย่างบางตอนให้ตื่นเต้นกัน แม่ไม่กะโหลกกะลานะลูก ขณะที่อีกโพสต์ครับยังฟาดเดือดบอกด้วยว่า สูบ่ต้องเถียงกันว่าไผเว้าฮือบ่เว้าหยัง ทุกคำเว้า สูไปฟังในชั้นศาล กูมีหลักฐานก็แล้วกัน กูสูนแล้ว